คลิปนี้นะคะจะพามาชมที่ดินราคาถูกๆค่ะ เจ้าของขายยกแปลงในราคาไร่ละเพียง เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ สวัสดีค่ะหนึ่งนุ่นนะคะจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ คลิปนี้นะคะจะพามาชมที่ดินราคาถูกๆค่ะ เจ้าของขายยกแปลงในราคาไร่ละเพียง เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ เป็นที่ดินที่อยู่ติดกับคลองน้ำสาธารณะค่ะ และมีถนนด้านคันคลองนะคะ ก็จะเป็นถนนดินด้วยนะคะ มีความกว้างอยู่ที่ สี่ เมตรเลยนะคะสำหรับถนนดินด้านหน้าแปลงที่ดินค่ะ คลองน้ำนะคะก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สิบ เมตรเลยนะคะ เป็นคลองน้ำที่มีน้ำตลอดทั้งปีค่ะ คลองน้ำด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะสำหรับแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะเป็นที่นาค่ะ เป็นที่นาที่เป็นมีลักษณะของดินก็จะเป็นดินร่วนนะคะ เป็นที่นาน้ำฝนค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ เนื้อที่ สิบสอง ไร่สองงานกับ เก้าสิบห้า ตารางวาค่ะ เจ้าของต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละเพียง เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ของเรานะคะจะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านหนองเครือชุดค่ะ หมู่ที่เจ็ด ตำบลลำคอหงส์ อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ลักษณะของแปลงก็จะเป็นที่นาเป็นมีด้านหน้าหันไปทางทิศเหนือค่ะ มีความกว้างด้านหน้าอยู่ติดกับถนนสาธารณะ อยู่ติดกับคลองน้ำเนี่ยประมาณ หกสิบห้า เมตรนะคะ และยาวลึกลงไปจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลง สามร้อย เมตรค่ะ แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะก็ จะอยู่ห่างจากหมู่บ้านมาก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะลักษณะของที่ดินก็จะเป็นที่นาแบบนี้เลยนะคะ ตามภาพค่ะ เป็นนาน้ำฝนที่เจ้าของที่ดินได้ทำนานะคะ ทำนาปลูกข้าวเป็นแปลงใหญ่ที่ราคาถูกเหมาะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดิน มาสำหรับทำการเกษตรนะคะ หรือจะซื้อเอาไว้เพื่อจะเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติก็ได้นะคะ เพราะราคานี้เป็นราคาที่ถูกมากๆเลยค่ะ ขายยกแปลงในราคาไร่ละ เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ หาไม่ได้แล้วนะคะที่ดินราคาถูกๆแบบนี้นะคะ มีด้านหน้าอยู่ติดกับ คลองน้ำสาธารณะ มีถนนคันคลองก็เป็นถนนสาธารณะด้วยค่ะ มีความกว้างของถนนอยู่ที่ สี่ เมตรเลยนะคะ และท้ายแปลงที่ดินนะคะ ก็จะเห็นจากภาพมุมสูงนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ ด้านท้ายแปลงที่ดินของเราไปก็ประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ อยู่ห่างจากหมู่บ้านหนองเครือชุดมาประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะ และก็องค์การบริหารส่วนตำบลลำคอหงส์นะคะ ก็จะอยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปก็ประมาณ หกจุดห้า กิโลเมตรนะคะ ถนนลาดยางค่ะ ที่ที่ใกล้แปลงที่ดินของเราที่สุดก็จะเป็นถนนหมายเลข สองศูนย์หกเจ็ด นะคะ เส้นโนนสูง ไปยังโนนไทยค่ะ ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปก็ประมาณ สี่ กิโลเมตรนะคะ เส้นทางเข้าออกสะดวกสบายนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากตัวโคราชมา สามสิบหก กิโลเมตรนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ ห่างจากตัวอำเภอโนนสูง บิ๊กซีโนนสูงนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลโนนสูง โรงเรียนโนนสูงศรีธานี และสถานที่ราชการต่างๆของตัวอำเภอโนนสูงก็ห่างมาประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ ห่าง มาประมาณ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรค่ะ พื้นที่นี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เมตรนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้า หันไปทางทิศเหนือนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ด้านหน้าหันไปทางทิศเหนือมีความกว้างอยู่ที่ หกสิบห้า เมตรค่ะ และยาวลึกลงมายังท้ายแปลงที่ดินจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงก็จะมีความยาวอยู่ที่ สามร้อย เมตรนะคะ เอกสารสิทธิ์ค่ะ เน้นย้ำนะคะ เอกสารสิทธิ์นะคะเป็นจะเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่ สิบสอง ไร่ สอง งานกับ เก้าสิบสอง ตารางวาค่ะ เจ้าของต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาโฉนดครุฑแดงด้วยนะคะ ราคาขายถูกๆเลยค่ะ เพียงไร่ละ เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามพิกัดและรายละเอียดของเราได้นะคะ ที่ ไลน์ แอดค่ะ ไลน์ของเราก็จะเป็น แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะคะ หรือจะโทรสอบถามมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ก็ได้เช่นกันนะคะ ขอเน้นย้ำนะคะว่าที่ดินแปลงนี้มีราคาถูกและเป็นที่ดินที่มีด้านหน้าอยู่ติดกับคลองน้ำติดกับถนนสาธารณะด้วยนะคะ ทางเข้าออกสะดวกค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามกันมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ